คำถามนี้น่ารักจังเลยอ่ะไปครับวันนี้เรามีกันทั้งหมด100คำถามมันไม่มีคำว่าสายเกินไปมันเป็น timing ของแต่ละคนเพราะว่าโอกาสบางอย่างมันมีเวลาของมันมีใครไหมที่คุณชื่นชมในฐานะ late bloomer ถ้าที่เห็นภาพชัดที่สุดนั้นนึกถึงคุณเคยถูกมองข้ามเพียงเพราะยังไม่ประสบความสำเร็จไหมอันนี้ก็หนักนะสิ่งที่เราทำมาตอน9ขวบอ่ะมันมาเบ่งบานตอนอีก20ปีให้หลังให้เริ่มสนุกแต่ไม่ plan ไม่ฟังไม่ชอบดื้อเป็นคนดื้อเคยรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่สำเร็จว่ะฉันวันนี้ฉันทำไม่ได้เมื่อก่อนเราจะรู้สึกว่าเราไม่ชอบการตื่นเช้าเลยอะตื่นเช้ามันเหนื่อยฉันจะต้องตื่นเที่ยงถ้าคุณเลือกได้ว่าจะผลิบานตอนไหนของชีวิตคุณจะเลือกช่วงไหน เลือกช่วงนี้ครับถ้าเปรียบการเติบโตของคุณเป็นรสชาติคุณคิดว่ามันจะมีรสชาติแบบไหนคิดว่าเป็นรสแบบนัวๆอย่ามองว่าตัวเองแบบไม่เป็นดอกไม้ที่บานสักทีวะแต่คิดว่าดอกไม้มันไม่ได้บานแบบปุ๊บขึ้นมาเลยปะมันค่อยๆออกมา สวัสดีครับน๊อตณัฐสิทธิ์ปัญญางามนะครับ ปัจจุบันเป็นนักแสดงอิสระครับ
น็อตรู้จักคำว่า late bloomer ไหมแล้วคิดว่าคำเนี้ยหมายความว่ายังไง
Late Bloomer เหรอครับ
อืม
สารภาพจริงๆว่าเป็นครั้งแรกที่ได้ยิน แต่ว่าถ้าแปลก็คือเหมือนกับมันคือดอกไม้ที่บานช้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
งั้นเดี๋ยววันนี้เรามีการ์ดเกม Late Bloomer มาให้ลองเล่นกันแล้วก็ลองตอบคำถาม
โอเค
เล่นการ์ดเกมอันนี้ดูแบบสนุกสนุกสบายสบาย
ได้เลยครับ โอเคตอนนี้ในมือเรามีการ์ดเกม Late Bloomer อยู่นะครับแกะได้เลย
แก้ได้เลย
ก็คือให้เราอ่านคำถามแล้วก็ตอบตามที่เราคิดที่เรารู้สึก โอเคครับ โอเคถ้างั้นก่อนที่เราจะเริ่มนะครับเราอยากบอกก่อนว่าคือทุกอย่างที่เราตอบตอนในวันนี้ครับมันคือน็อตตอบณวันที่29เดือน7นะครับมันเป็นความคิดของน็อตณเวลานี้กับประสบการณ์ที่น็อตผ่านมา ตั้งแต่เกิดจนถึงตอนนี้ คือไม่แน่ว่าน็อตเดินออกจากห้องนี้น็อตอาจจะอยากจะตอบอีกคำถามหนึ่งก็ได้ อาจจะเปลี่ยนความคิดไปแล้วก็ได้เพราะฉะนั้นเราจะไม่ดราม่ากันนะครับเพราะทั้งหมดมันเป็นความคิดของน็อตณตอนนี้โอเคครับผมเริ่มเลย โอเคครับกี่ขาครับ อ๋อไม่ใช่ โหสำหรับคุณความสำเร็จหมายถึงอะไรสำหรับน็อตนะครับรู้สึกว่าความสำเร็จของน็อตณตอนนี้นะ แค่รู้สึกว่าการที่เราทำอะไรที่เรา คิดไว้ ตอนเช้าได้สำเร็จภายในวันนั้นทำได้ครบอ่ะก็รู้สึกว่ามันสำเร็จละ อย่างน็อตจะใช้ชีวิตด้วย Google Calendar ใช่ไหมเราจะเขียนเอาไว้ว่าแต่ละวันต้องทำอะไรบ้าง เรารู้สึกว่าพอมันถึงวันนั้นแล้วเราสามารถทำที่เราเขียนเอาไว้ได้ครบอะรู้สึกว่าเราสำเร็จละ อย่างเช่นว่าวันนี้ฉันจะไปฟิตเนส วันนี้ฉันมีเรียนอันนี้วันนี้ฉันมีงานอันนี้แล้วถ้าเกิดว่าในวันนั้นเราสามารถทำทุกอย่าง ที่เขียนเอาไว้ในวันนั้นนะได้ก็รู้สึกว่าวันนี้เราสำเร็จละ รู้สึกว่าความสำเร็จของเรามันมีทั้งแบบที่มันใหญ่ กับแบบที่เป็นความสำเร็จที่มันเล็กแต่ว่าถ้าเราเริ่มที่ความสำเร็จที่มันเล็กๆในแต่ละวันได้อะเป้าหมายอันใหญ่มันก็น่าจะทำได้ครับ
ซีเรียสไหมคะถ้าสมมุติว่าเราตั้งเอาไว้10ข้อแต่วันนี้เราติ๊กได้แค่แบบ8ข้ออะไรอย่างเงี้ย
เคยรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่สำเร็จว่ะฉันวันนี้ฉันทำไม่ได้ แล้วมันทำให้ทุกอย่างมันแย่ตอนหลังๆก็เลยรู้สึกว่าบางอย่างถ้ามันทำวันนี้ไม่ได้อะเราก็เลื่อนไปทำพรุ่งนี้ก็ได้เราไม่จำเป็นต้องเร่งหรือว่ารีบกดดันตัวเองทำไมอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าอะไรมันขยับได้ก็ขยับดีกว่า ไปครับวันนี้เรามีกันทั้งหมด100คำถาม
40
40ใบต่อไป คุณคิดอย่างไรกับคำว่าไม่มีอะไรสายเกินไปหรอกไม่มีอะไรสายเกินไปหรอก ขอมองสองแบบได้ไหม แบบแรกอะครับมันคือ ไม่มีอะไรสายเกินไปหรอกมันเป็นเหมือนประโยคที่ปลอบใจ เราให้เราลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ว่าแบบ เฮ้ยมึงยังทำได้อยู่มึงอายุ40มึงยังเรียนได้อยู่แล้วมึงก็เรียนจบตอนอายุ50ก็ได้ มันไม่มีอะไรสายคำว่าสายเกินไปหรอกที่เราจะพัฒนาตัวเองกับอีกอันนึงอยากบอกว่ามันก็มีคำว่าสายเกินไปเหมือนกันน่ะเพราะว่าโอกาสบางอย่างมันมีเวลาของมันอย่างเช่นว่าคุณอยากจะเป็นนักกีฬา แต่ว่าอายุคุณมันเกินไปแล้วอ่ะ มันคือสายไปแล้ว ร่างกายคุณก็
ไม่เอื้ออำนวยแล้ว
ไม่เอื้ออำนวยให้จะทำอะไรหลายๆอย่างได้ มันก็มีทั้งสายเกินไปแต่ว่าไอ้คำว่าประโยคนี้มันก็เป็นกำลังใจที่ปลอบใจตัวเราได้ด้วยเหมือนกันในการจะทำอะไรแต่ว่าประโยคนี้มันต้องไม่เป็นประโยคที่เป็นข้ออ้าง ให้เราผลัดวันประกันพรุ่งอ่ะ มันไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยไม่มีอะไรสายเกินไปหรอกวะเดี๋ยวกูค่อยทำก็ได้ถ้ามันเป็นอย่างนั้นประโยคนี้ก็ไม่ได้ใช้แบบนั้นแต่มันควรจะใช้ตอนที่ให้เราได้เริ่มทำอะไร ขึ้นมาดีกว่าครับ โอเคใบต่อไปนะครับเราจะเอาใบที่3มีนิสัยหรือวิธีคิดอะไรที่คุณเคยเปลี่ยนแล้วมันช่วยให้คุณเติบโตขึ้นสำหรับน็อตนะครับน็อตจะบอกตัวเองทุกวันว่าวันนี้เราต้องดีขึ้นกว่าเมื่อวานไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องเล็กหรือว่าเรื่องใหญ่เราต้องดีขึ้นกว่าเมื่อวานอย่างเช่นวันนี้เราแบบทำงานหนักมาทั้งวันละแล้วเรายังไม่ได้มีอะไรเลยที่มันจะ พัฒนาตัวเองได้ เพราะฉะนั้นก่อนนอนอ่ะน็อตก็จะวิดพื้น10ที อันนี้คือแบบในแบบที่เล็กที่สุดนะ เพราะรู้สึกว่าการวิดพื้น10ทีอ่ะมันก็ทำให้เราแข็งแรงขึ้นกว่าเมื่อวานละ อันนี้คือในแบบที่เล็กที่สุดที่รู้สึกว่าเราต้องพัฒนาตัวเองทุกวันไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม
เหมือนเป็นการ set goal เอาไว้แล้วก็
ให้อะไรก็ได้เลยครับ
อะไรก็ได้เล็กๆน้อยๆ
เล็กๆน้อยๆไม่ต้องเป็นอะไรใหญ่แล้วให้เราพัฒนา ขึ้นมาครับ ใบต่อไป จุดเปลี่ยนไหนที่ทำให้คุณเริ่มเบ่งบานในแบบของตัวเองสำหรับน็อตนะครับน็อตรู้สึกว่าจุดเปลี่ยนตอนที่เริ่มเข้าวงการครับ รู้สึกว่าเราเริ่มเป็นน๊อตณัฐสิทธิ์ขึ้นมา เริ่มรู้สึกว่าเรา ชอบทำอะไรแล้วก็ เราอยากจะไปในเวไหนก็คือตอนที่เริ่มเข้าวงการ ประมาณนี้ ให้เริ่มสนุก ไปที่2นะครับ คุณเคยรู้สึกว่าตามหลังคนอื่นในเรื่องไหนของชีวิตบ้าง ตอนนี้นี่เรียกได้ว่าแบบอยู่ในวงการใช่ไหมครับแต่ว่าก่อนที่จะเข้ามาอยู่ตรงนี้น็อตเริ่มจาก cast โฆษณาตัวแรกอะครับตอนปี1แล้วก็ไม่ได้ว่ามันได้เลยแล้วก็ cast มาเรื่อยๆ จนผ่านมา10ปีอะครับตอนอายุ28เราเพิ่งได้เล่น series เรื่องแรก แล้วมันถึงเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตให้มาจนถึงตอนนี้คือใช้เวลา10ปี คือตอนที่เราปี1เราก็จะเห็นคนอื่นๆที่อยู่ในวงการแบบ เอ้ยเขาออกทีวีแล้วเพื่อนในวัยเดียวกันเขา ไปนั่นเขาเป็นพระเอกแล้วทุกคนเขาเล่นอันนั้นอันนี้กันหมดแล้วแต่ว่าเรายังไม่ได้ไปถึงจุดตรงนั้นเลยอ่ะ เราก็อดทนของเรามาเราก็ทำของเราไปเรื่อยๆ เรียนใช้ชีวิตแล้วก็แคสอะไรไปเรื่อยๆจนผ่านมา10ปีจนอายุ28เราค่อย ได้เล่น series เรื่องเนี้ยแล้วมันเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตที่ ทำให้เราขึ้นมาอยู่ตรงนี้ได้ครับ ก็ใช้เวลา10ปีเพราะฉะนั้น10ปีมันก็ไม่ได้สายเกินไปเป็น10ปีที่ทำให้เราขึ้นมาในวันที่เราพร้อมทั้ง ข้างในแล้วก็ข้างนอกด้วยที่ เราพร้อมที่จะเจอหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมากขึ้นก็เลยรู้สึกว่ามันไม่มีคำว่าสายเกินไปมันเป็น timing ของแต่ละคนซึ่ง timing ของคนอื่นๆอาจจะพร้อมตอน20ก็ได้หรือ18ก็แล้วแต่ของน็อตคือ28
อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ดีแล้วก็ได้
ใช่ของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
มันไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้น ไม่จำเป็นต้องไป เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครก็ได้ครับ แบบต่อไป ถ้าคุณเลือกได้ว่าจะผลิบานตอนไหนของชีวิตคุณจะเลือกช่วงไหน เลือกช่วงนี้ครับช่วงอายุ30เพราะคิดว่าเรามีความพร้อม ทั้งร่างกายด้วยทั้งจิตใจที่จะเผชิญกับสิ่งที่มันเข้ามาได้เพราะคิดว่าถ้าเรา success มากในสุดๆแล้วอะในตอนที่อายุเราน้อยอะเราจะขาดเกราะป้องกันในหลายๆด้านเราอาจจะเหลิงไปกับสิ่งที่เข้ามาง่ายขึ้นหรือว่าเราอาจจะโดนทำร้ายได้ง่ายด้วยคำพูดจากคนรอบข้างเมื่อไม่กี่สัก 5-6 ปีอะไรเงี้ยครับเหมือนเราไปโพสต์เมนต์ใน Facebook ตอนนั้นอะไรสักอย่างหนึ่งสุดท้ายโดนทัวร์ลงแบบคนคอมเมนต์ด่าเยอะมากๆตอนนั้นกระแสมันโจมตีมาที่เราเรารู้สึกว่าเรารับมือกับมันไม่ได้เลยเรานอนร้องไห้รู้สึกว่าแม่งกูทนไม่ไหวแล้วทั้งโลกแม่งลุมลุมลุมฉันก็รู้สึกว่าณช่วงเวลานั้นเราอ่อนแอแต่ว่าถ้ามาเป็นปัจจุบันที่เราโตขึ้นแล้วอะเรารู้สึกว่าช่วงเวลาเนี้ยเราแข็งแกร่งพอที่จะรับมือกับสิ่งที่มันเข้ามาได้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเราจัดการกับอารมณ์ได้ดีมากขึ้นก็รู้สึกว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดแล้วครับ
ค่ะ
ไปต่อไปนะครับ คุณเคยให้เวลาและพื้นที่กับใครบางคนหรือบางสิ่ง เพื่อให้เขาเติบโตด้วยตัวเองหรือเปล่า น็อตเรียนเปียโนตอนอายุ9ขวบแล้วก็เป็นการเรียนที่ไม่ได้ชอบแต่เพียงแค่คุณแม่บอกให้เรียนเราก็เลยต้องเรียนมันมาเรื่อยๆตอนเด็กๆอ่ะเราจะเห็นเพื่อนๆเราออกไปวิ่งเล่นที่สนามหน้าบ้านแต่เราจะไม่ได้ออกไปเล่นเพราะว่าเราต้องนั่งเล่นเปียโนอยู่ที่บ้านก็รู้สึกว่าอันนี้มันเป็นการให้เวลา กับมันไป โดยที่ไม่รู้เลยว่าเราเรียนไปเพื่ออะไรแต่ว่าจากวันที่9ขวบผ่านมาประมาณ20กว่าปีน็อตมีโอกาสได้เล่นเปียโนที่ Impact ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งที่เราทำมาตอน9ขวบอ่ะมันมาเบ่งบานตอนอีก20ปีให้หลังแต่มันคือเวลาที่เราให้กับมันไปตั้งแต่เราเด็กสุดท้ายแล้วเราได้ใช้มัน อีก20ปีต่อมาเลยก็ขอบคุณคุณแม่นะครับที่ผลักดันมาตั้งแต่9ขวบจนมัน เบ่งบานได้ใช้ในอีกให้หลังมาไปต่อไปครั้งสุดท้ายที่คุณทำอะไรแค่เพราะมันสนุกคือเมื่อไหร่ เมื่อวานซืนเพิ่งกลับมาจากที่แคมป์อะไรเงี้ยครับคือมันเป็นค่ายที่เราไปมาตั้งแต่เราเด็กเราไปตั้งแต่เรา9ขวบแล้วคือมันหมดที่อายุ26หรือ24ประมาณนี้แหละแล้วคือพอเกินอายุอ่ะมันจะไปไม่ได้แล้วแล้วรู้สึกว่ารอบนี้เราอยากไปค่ายนี้เพราะว่าเราอยากไปสนุกกับเพื่อนๆเพราะว่าเพื่อนอ่ะไปเป็นทีมงานแล้วเราก็เลยบอกว่าขอไปได้ไหมสุดท้ายเราก็ไปเราทิ้งทุกอย่าง งานทุกอย่างเราไม่จับโทรศัพท์เลยเราไปเล่นกับเพื่อนอ่ะไปกินนอนแบบมันเป็นห้องนอนที่เป็นห้องนอนรวมที่เป็นแบบเตียง2ชั้นแบบเหมือนโรงเรียนประจำอย่างเงี้ยเราก็ไปเล่นกับเพื่อนกินข้าวด้วยกันเราใช้เวลาอยู่ด้วยกัน5วันอย่างเงี้ย รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันสนุกมากแบบเหมือนได้ย้อนกลับไปในวัยเด็กคือมันเป็นค่ายของที่โบสถ์ครับคือมันเป็นค่ายที่เราจะเล่นกับเพื่อนทั้งวันทั้งคืนอ่ะแล้วมันดันหมดอายุ <laughs> คุณเคยแกล้งทำเป็นว่ามีแผนชีวิตทั้งที่จริงๆไม่พร้อมจะเริ่มอะไรเลยไหม ก็อาจจะเป็นตอนนี้ก็ได้ครับน็อตเป็นคนใช้ชีวิตที่ไม่ได้เป็นคนวางแผนชีวิตขนาดนั้นครับรู้สึกว่าเรา โตแบบ day by day เราไม่ได้ต้องโตตามที่สังคมเขาบอกให้เราต้องโตแบบนี้แบบนี้แบบนี้อ่ะก็เลยไม่ได้ plan อะไรที่เขาบอกว่ามันต้อง plan แต่ว่าฉันแค่อยากจะทำชีวิตของฉันณตอนนี้ ให้มันดีให้มันมีคุณค่ากับตัวเองที่สุดแล้วครับดื้ออ่ะเป็นคนดื้ออ่ะมีสิ่งไหนที่คุณอยากลองทำมาโดยตลอดแต่ยังไม่ได้เริ่ม ต้องจริงจังหรือไม่จริงจังอ่ะถ้าไม่เป็นสาระเลยอ่ะน็อตอยากเลี้ยงปลาวาฬอยากเลี้ยงวาฬออก้าคือน็อตชอบออก้าที่เป็นวาฬออก้าสิ่งเล็กๆง่ายๆที่มักจะทำให้วันของคุณดีขึ้นเสมอช่วงนี้รู้สึกว่าการตื่นเช้าอ่ะมันดีเราชอบออกมาเห็นพระอาทิตย์ขึ้นหรือว่าเห็นกิจกรรมตอนเช้าของผู้คนแล้วเรารู้สึกว่าเนี่ยคือการเริ่มต้นวันใหม่มันจะ fresh มากๆอย่าง เมื่อ2วันที่แล้วตื่น ตี 5:30ไปวิ่งที่ทะเลจนถึงประมาณ6โมงแล้วพระอาทิตย์มันค่อยๆขึ้นแล้วพอวิ่งเสร็จตอนประมาณ6โมงเกือบ7โมงเงี้ยเรารู้สึกว่าเราจะเริ่มเห็นคนออกมาใช้ชีวิตนี่แหละคือการเริ่มวันใหม่ละแล้วมันจะแบบ yes แล้วก็ใช้ชีวิตต่อไปมันดีมากเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนลองตื่นเช้ากันดูนะครับ ตี 5:30นี่คือตื่นมาวิ่งถ้าตี 5 6โมงแต่ว่าตอนนี้ลดลงมาเหลือที่ประมาณ8 7แต่ว่าถ้าวันที่ทำงานก็จะตี 5
แต่มันดีจริงๆถ้าได้ลองทำอะ
เมื่อก่อนเราจะรู้สึกว่าเราไม่ชอบการตื่นเช้าเลยอะตื่นเช้ามันเหนื่อยฉันจะต้องตื่นเที่ยง แต่ว่าพอมาอายุเท่านี้แล้วมันตื่นเช้าแล้วมันดี รู้สึกว่าการเริ่มต้นวันใหม่ มีใครไหมที่คุณชื่นชมในฐานะ late bloomer เพราะอะไร ถ้าเป็นคนใกล้ตัวแบบเพื่อนๆเราอย่างนี้ได้ไหมครับถ้าที่เห็นภาพชัดที่สุดนั้นนึกถึงเจฟ ซาเตอร์เพราะรู้สึกว่าเจฟเองเป็นนักร้องมานานมากเหมือนกันแต่ว่าในวันที่เขา bloom ขึ้นมาเป็น bloomer ขึ้นมาเมื่อไม่นานมานี้พร้อมๆกับเราอย่างเงี้ยแล้วก็เขาบูมทุกอย่างมันแบบในเวลาที่ใช่ของเขาจริงๆมันเป็น timing ของเจฟจริงๆแล้วก็ bloomer ขึ้นมาแล้วในวันนี้ครับเลยนึกถึงเจฟน่าจะเป็นภาพที่ชัดถ้าพูดมาทุกคนน่าจะนึกออก
ไม่รู้ว่า น็อตเคยดูไหมเรื่อง Everything Everywhere All at Once ที่เขาเป็นคนเอเชียผู้ชายอะที่เล่นเริ่มเล่นหนังตั้งแต่เด็กๆเข้าวงการฮอลลีวูดตั้งแต่เด็กเลยอะเราเพิ่งมาแบบได้ออสการ์อันแรกแล้วเหมือนเขาก็บอกว่าแบบว่าอย่าหยุดที่จะเดินตามความฝันนะแบบ เขาเคยเกือบจะล้มเลิกไปแล้วแต่ว่าแบบวันเนี้ยคือบทพิสูจน์ว่า มันคือสิ่งที่เขาพยายามมา เออนึกถึงคนนั้นถ้าพูดถึง late bloomer
ทุกคนมี timing ของตัวเองจริงๆนะเพียงถ้าเราแบบไม่ได้ยอมแพ้กับสิ่งที่เรา ฝันเอาไว้อะวันหนึ่งมันต้องถึงปลายทางไม่ว่าเราจะถึงตอนอายุเท่าไหร่อะทุกคนแบบ จะมีเวลา bloom ของตัวเองจริงๆอะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปเร่งไม่ต้องไปเทียบตัวเองกับใครหรอกครับ ว่าเขาประสบความสำเร็จแล้วเราต้องประสบความสำเร็จตาม ถ้าเปรียบการเติบโตของคุณเป็นรสชาติ คุณคิดว่ามันจะมีรสชาติแบบไหน เพราะอะไร คิดว่าเป็นรสแบบนัวๆอูมามิแบบถ้าเป็นส้มตำมันต้องเป็นอะไรเป็นแบบสามรสเหรอเขาเรียกว่าอะไรภาษา
อูมามิ
<laughs> ที่มันแบบมันนัวๆมันแบบ กลมกล่อมนัว
เผ็ดอืมกลมกล่อมใช่ไหม
ๆตอนที่มันเป็นรสแบบเผ็ดเราก็มีตอนที่มันเป็นรสขมเราก็มีตอนที่มันเปรี้ยวมันก็มีวัยนั้นเพราะฉะนั้นตอนนี้น่าจะเป็นวัยที่อูมามิแล้วครับนี่อะไรวะเนี่ย
อืม
คุณเคยถูกมองข้ามเพียงเพราะยังไม่ประสบความสำเร็จไหม โอ้ อันนี้ก็หนักนะคิดว่าทุกคนในสายงานน็อตทุกคนต้องเคยเจอเหตุการณ์นี้ไม่ถูกชูสเพราะว่าคุณ ไม่ได้เหมาะกับงานนี้หรือว่าคุณไม่ได้ดังพอที่คุณจะอยู่ตรงนี้ได้แต่ว่าอยากบอกว่าเราอาจจะไม่ได้ถูกชูสในวันนี้แต่ว่ามันก็ไม่ได้แปลว่าอนาคตเราจะไม่ถูกชูสอยู่ดี เพราะฉะนั้นตัวเราเองก็ ต้องฝึกฝนตัวเองด้วยแล้วก็กลับมามองคิดว่า เพราะอะไรเราถึงถูกมองข้าม เพราะอะไรเราถึง ไม่ได้รับโอกาสตรงนี้ เพราะฉะนั้นตัวเราเองก็ต้อง พร้อมที่จะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ ทำตัวเองให้พร้อมอยู่เสมอเมื่อวันที่โอกาสมันเข้ามาเราจะ ได้พร้อมที่จะรับมัน เคยไหมรู้ตัวอีกทีเราก็พบว่าตัวเองกำลังผลิบานอย่างเงียบๆโดยไม่รู้ตัวคำถามนี้น่ารักจังเลยอ่ะ คิดว่าอาจจะเป็นตอนนี้ก็ได้ คือรู้สึกว่าตอนนี้น็อตกำลังอยู่ในกระบวนการที่ ค่อยๆเติบโตขึ้นในทุกๆวัน เราเป็น better not ขึ้นเรื่อยๆกว่าเมื่อวานกว่า5นาทีที่แล้วด้วยซ้ำจากการที่เราได้นั่งคุยกันตรงนี้มันก็ทำให้น็อตได้
อืม
คิดหลายๆอย่าง กับตัวเองด้วย แล้วก็คิดว่าทุกคนบนโลกนี้ก็กำลังเติบโตขึ้นด้วยเหมือนกันอย่ามองว่าตัวเองแบบเอ้ยฉันไม่ได้แบบไม่เป็นดอกไม้ที่บานสักทีวะ แต่คิดว่าดอกไม้มันไม่ได้บานแบบปุ๊บขึ้นมาเลยปะ มันค่อยๆออกมา เพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องมีวันที่ผลิบานเพียงแต่ว่าเวลามันคือเมื่อไหร่เท่านั้นเองครับแต่ว่าอยากให้คิดว่าอย่างน้อยมันก็กำลัง งอกออกมาอยู่ ค่อยๆออกมา ก่อนจบวันนี้นะครับก็จะฝากโค้ดเล็กๆเอาไว้นะครับ You don't need to chase every train, just catch the right one when you are ready. คุณไม่จำเป็นต้องวิ่งตามทุกขบวนรถไฟ ทุกคนมีรถไฟของตัวเอง รอขึ้นขบวนที่ใช่ในเวลาที่พร้อมก็พอ โอ้ประโยคนี้เท่จัง วันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับไม่รู้ว่าจนจบคลิปเนี่ยยังมีคนเปิดดูอยู่หรือเปล่าหวังว่าสิ่งที่น็อตพูดไปในวันนี้นะครับจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนที่ได้ฟังที่น็อตพูดทั้งหมดเนี่ยอาจจะไม่ได้ถูกก็ได้น็อตอาจจะพูดผิดเราไม่ได้ต้องเชื่อฟังคนอื่นตลอดไปก็ได้ แค่เชื่อตัวเองแล้วว่าเราอยากทำอะไรแล้วก็ให้คุณค่ากับตัวเองก็พอครับโอเควันนี้ก็ขอบคุณทางรายการมากนะครับที่ชวนมานั่งพูดคุยกัน สนุกมากๆ ไว้มีโอกาสมาใหม่ครับ
เย้ ค่ะ
ฝากการ์ดนี้ด้วยนะครับ Late Bloomer นะครับ เป็นชุดคำถามที่น็อตใช้ไปเมื่อกี้ไปหมดเลย ถ้าใครอยากจะซื้อก็ไปซื้อได้ที่ Everyday and Friends นะครับ เอาไว้นั่งเล่นกับเพื่อนๆ เวลาที่แบบอยากจะ deep talk หรือว่าอยากจะพูดคุยเพราะว่าการใช้การ์ดแบบนี้มันก็ช่วยให้เราได้รู้จักกับเพื่อนๆเรามากขึ้นด้วยว่าตอนนี้เขากำลังคิดอะไร หรือว่าตอนนี้ข้างในเขาเป็นยังไง เขารู้สึกแย่ หรือว่าเขารักตัวเองมากแค่ไหน เราอาจจะใช้การ์ดนี้เพื่อพูดคุยกับเพื่อนๆ แล้วก็ให้คำแนะนำหรือว่าแลกเปลี่ยนประสบการณ์ให้กันและกันได้นะครับ การ์ดตัวนี้เลย ขอบคุณครับ
เย้